อ่านก่อนใครได้ที่เพจ MANGA-JUFF นี่คือ แท่นหินที่รักษาโดมของแอตแลนติกเอาไว้
ในถ้ำนี้เคยมีแท่นหินทั้งหมด4แท่น แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่แท่นเดียวเท่านั้น
หลงเหลือแค่เพียงแท่นเดียวหรอคะ
แม้แต่แท่นนั้นก็ยังถูกทำลายบางส่วน เราเพิ่งจะป้องกันการโจมตีได้ทัน ก่อนที่มันจะถูกทำลายทั้งหมด
งั้นตอนนั้นเราก็น่าจะรู้แล้วสิว่าคนร้ายเป็นใคร
เราพบร่องรอยบางอย่าง เอามันมา
นี่ครับ นั่นคือ เป็นส่วนหนึ่งของหนวดที่พยายามทำลายแท่นหิน
สิ่งมีชีวิตประหลาดนี้ไม่เคยพบมาก่อนในแอตแลนติก เราคิดว่าใครบางคนต้องการปล่อยมันออกมา
นั่นมันอะไรกันที่ดูน่ากลัวได้ขนาดนั้น ฉันเคยเห็นสิ่งมีชีวิตในตำนานมามากมายแต่สิ่งที่มีรูปร่างแบบนี้ฉันก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก รุ่นน้องอาจจะรู้ว่ามันคืออะไร ฮะไอ้บ้านั่นจะรู้อะไรป่านนี้คงกำลังโดดงานอยู่แน่ๆเลย แล้วทำไมฉันต้องมาสืบสวนในที่ที่ปวดหัวแบบนี้ด้วยนะเนี่ย
มีอะไรไม่สบายใจหรอ
ฉันจะเรียกค่าตอบแทนจากงานนี้ให้คุ้มเลยรุ่นน้อง นี่มันถ้ำใต้ทะเลงั้นหรอ เหมือนตอนที่แฮฮุนแดเลย พวกเราเข้าไปกันแค่นี้จะไม่เป็นไรจริงๆหรอครับ จะมาพูดอะไรตอนนี้นายเองก็บอกเองว่าเงือกที่นี่ไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่หรือไง แต่อย่างที่อารินพูดเมื่อกี้เราก็น่าจะทำลายแท่นหินแล้วก็พิชิตที่นี่ได้นี่ครับ พูดก็มีเหตุผลแต่นี่เป็นคำขอจากหนุ่มส่งของเลยนะ เขาต้องมีเหตุผลอะไรแน่ๆ ทุกคนระวังตัวด้วย ข้างหน้ามีอะไรบางอย่าง แสงสว่างค่อยๆเข้ามาใกล้ เรียกอาวุธ ใช่ ดันเจียนก็คือดันเจียนสินะทุกคนเตรียมพร้อมรบ ถ้าเห็นอะไรผิดปกติให้ตอบโต้ทันที คุณฮาโดยุนคะ อ๋อ กลับมาเร็วจังเลยนะคะ ผู้ช่วยของคนส่งของเทพ อะไรกันคนรู้จักเหรอ อ๋อผมยังไม่ได้อธิบายสินะผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมงานของคนส่งของเทพครับ ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมงานของคนส่งของของทวยเทพเหรอไม่เห็นจะดูแข็งแกร่งเลย
มนุษย์หน้าใหม่สินะ
ไม่ต้องกังวลไป ไม่ใช่ศัตรูหรอก เงือกที่พูดได้จริงๆด้วย ฉันได้ยินเรื่องมาแล้ว ถึงจะเป็นครั้งแรกที่ต้องร่วมมือกับ monster แต่กิลฮยองวอนของเราก็จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ ค่ะ งั้นคุณพานักอ่านจิตมาด้วยไหมคะ ตอนนี้ขอไปที่สมาคมแล้วครับ อีกไม่นานก็อาจจะมาถึง งั้นหรอคะ แย่หน่อยที่ต้องใช้ตอนนี้เลย ต้องรีบหาว่าหนวดนั่นเป็นอะไรถึงจะได้แก้ปัญหานี้ได้ คุณเป็นเพื่อนร่วมงานของคนส่งของเทพฮาจุนใช่ไหมครับ แล้วทำไมฮาจุนถึงไม่อยู่ด้วยล่ะครับ ไม่รู้สิคะ เขาบอกว่ามีที่ที่พอจะเดาได้อยู่นะ แล้วก็บินไปคนเดียวเลย งั้นหรอครับ ก็นิสัยเขาเป็นคนที่ทำอะไรตามอารมณ์นี่ แล้วของในแขนนั่นมันมาจากไหนกันครับ อ๋อ อันนี้น่ะหรอคะ เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ทำลายแท่นหินนี้นะคะ ที่เรียกนักอ่านจิตมาก็เพื่อที่จะหาคนร้ายที่ปล่อยพวกมันออกมานี่ล่ะค่ะ นั่นใช่ไหม ใช่ มันคือตัวเดียวกันกับที่ดันเจียนฮาฮุนแด โอ๊ย หาจูน นายจะไปไหนกันแน่เนี่ย ก็ที่เนี่ยเป็นเขตที่มีรายงานว่ามีพลเมืองก่อจราจรไม่ใช่หรอ ใช่ มันมีอะไรบางอย่างที่น่าสงสัย น่าสงสัยงั้นหรอ นั่นมัน ทุกคนมองมาที่เรา น่ากลัวมากๆเลย ใครที่เห็นก็คงคิดว่าเรามาก่อกวนเป็นแน่ สีหน้าของทุกคนดูแปลกๆยังไงไม่รู้ ดูต่างจากเงือกที่อาศัยอยู่ในปราสาทโดยสิ้นเชิง ทุกคนมีสีหน้าหวาดกลัว แล้วทำไมถึงมาที่นี่ล่ะ เงือกที่ก่อจลาจลถูกแยกตัวไปหมดแล้วไม่ใช่หรอ ลูซิโอ เธอเชื่อคำพูดของเงือกหรอ ก็ไม่น่ามีเหตุผลที่จะโกหกนะ ถ้าหาคนที่อยู่เบื้องหลังไม่ได้ คนที่เสียหายก็คือพวกเขาเองนี่นา ก็จริง แต่พวกเราก็ช่วยพลเมืองออกมาหมดแล้ว แค่ยอมเสียค่าตอบแทนแล้วกลับไปก็จบ แต่สำหรับเงือกนี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของแอตแลนติกเลยนะ ถ้าเกราะใสนั้นหายไป ไม่ว่าจะเป็นเงือกหรืออะไรก็พังหมด ถึงจะอาศัยอยู่ใต้ทะเล แต่ก็ทนแรงดันน้ำไม่ไหว คงพังทลายในไม่ช้า แต่ถ้าจุดประสงค์ของคนร้ายไม่ใช่แค่นั้นแล้วล่ะก็ เอ๊ะ นั่นหมายความว่ามีอะไรซ่อนอยู่อย่างนั้นหรอ ถ้าต้องการจริงๆ แทนที่จะเป็นสลัมแบบนี้ ก็ไปสะกดจิตเงือกที่อยู่หน้าวังให้ทำลายแท่นหิน หรือไม่ก็ควบคุมยามให้เปิดประตูวังไปเลยก็ได้ ทำไมต้องมาก่อความวุ่นวายแถวนี้ล่ะ หมายความว่าหาจนคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ มีคนอยู่เบื้องหลังหลายคนงั้นหรอ ใช่เลย สมแล้วที่เป็นนิมชั้นยอด ฉลาดจัง แต่การเดินวนไปวนมาแบบนี้จะได้อะไรขึ้นมาล่ะ อย่างน้อยก็ควรมีอะไรสักอย่างเป็นเบาะแส เอ๊ะ เสียงนี้ หาจุน หาจุน นี่เสียงอะไร ระเบิดจลาจลจลาจลเรียกกองกำลังรักษามาเร็ว
วิ่งหนีกันแล้ว
นั่นก็แสดงว่า ว้าย
เงือกคุ้งคลั่ง หาจุนดูเหมือนสิ่งที่หาจุนพูดจะเป็นความจริงสินะ
อะไรนะ
ไม่ได้ยินหรอเสียงเพลงประหลาดนี่
มีรายงานมาว่าได้ยินเสียงเพลงน่าขนลุกในกลุ่มเงือกของเด็กน้อย
ใช่แล้วล่ะบอกว่าเป็นเพลงที่เด็กๆอย่างแค่ลูซิโอถึงจะได้ยิน เสียงเพลงนั้นรู้ไหมว่ามันดังมาจากไหน
ทางนี้ตามลูซิโอมา เสียงยังคงดังออกมาจากที่นี่ล่ะ
ที่นี่น่ะหรอ คุกใต้ดิน นี่ถูกจริงๆหรอ
แน่ใจสินิ้มเคาน์เตอร์ชี้มาทางนี้เลยนะ
จะกลายเป็นเป้าของกองกำลังรักษาการหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องกังวลมีลูซิโออยู่ที่นี่
ข้างนอกนั่นน่ะช่วยปล่อยฉันออกไปทีฉันไม่ได้ทำผิดปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ แย่กว่าที่พลเมืองถูกกักขังไว้ซะอีกดูเหมือนเป็นที่กักขังของเงือก
เสียงยังคงดังมาจากที่นี่แหละ
นี่มันแค่กำแพงตันนี่ จะลองใช้ชุดทำลายมันดูไหม อะไรกัน ดูเหมือนจะเป็นประตูลับนะ ฮะ นี่มันอะไรกัน ค่ะฉันที พบสาเหตุของเหตุการณ์ผิดปกติแล้ว กรุณากลับวังเพื่อรับรางวัล สาเหตุของเหตุการณ์ผิดปกติ นั่นก็แปลว่า ผู้หญิงคนนี้ก็คือ ต้นเหตุของเหตุการณ์ที่ราชาแห่งแอตแลนติกตามหา แล้วจะ ทำยังไงดีล่ะหน้าต่างสถานะก็บอกว่ากลับไปได้เลย แล้วพวกโซ่พวกนี้ถ้าใช้ชุดก็ทำลายได้อย่างง่ายๆเลย แต่ใครจะรู้ว่าถ้าปลดปล่อยผู้หญิงคนนี้ออกมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
หาจุนทางนี้มีอะไรบางอย่างด้วย
อะไร
นี่มันเป็นบันทึกที่ใครบางคนเขียนไว้
เขียนว่าอะไร
เป็นภาษาโบราณอ่านทั้งหมดก็คงยากแต่จะพยายามอ่านให้มากที่สุดนะ ระหว่างสำรวจถ้ำที่เชื่อมต่อกับภายนอกได้พบองค์หญิงองค์เล็กที่หายตัวไปนานแล้วแม้จะอยู่ในสภาพย่ำแย่จนพูดไม่ออกแต่หลังจากเวลาผ่านไปไม่นานก็ยังคงมีรูปลักษณ์เหมือนเดิมราวกับว่าล่องลอยมาจากห้วงเวลาอื่น ระหว่างทางกลับวัง องค์หญิงที่ได้สติแล้วพึมพำคำที่ไม่อาจที่จะเข้าใจได้ด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง และเมื่อถึงวัง องค์หญิงก็ล้มลงชักกระตุกกระทันหัน ตามปกติต้องรายงานเรื่องนี้แก่ราชาทันที หลังจากที่ครุ่นคิดมาข้าก็ได้ขอร้องหัวหน้าผู้คุมที่รู้จักกัน ให้ย้ายองค์หญิงมาไว้ในห้องลับนี้ชั่วคราว เพราะพระราชาที่กำลังช็อกกับการหายตัวไปขององค์หญิงเล็ก พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งทรงทนทุกข์ทรมานอยู่หลายวัน หากได้เห็นใบหน้าลูกสาวที่กลับมาในสภาพแบบนี้ หลังจากที่ผ่านไปหลายสิบปี ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น แต่ต่างจากแผนของข้าที่จะส่งพระองค์กลับขึ้นมา เมื่อมีอาการที่ดีขึ้น ความเป็นจริงกลับดำเนินไปอย่างโหดร้ายและทารุณ พระองค์ทรงควักสายเสียงของตัวเองออก และทำร้ายตัวเองอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆ ในที่สุดข้าก็ไม่มีทางเลือก นอกจากมัดองค์หญิงไว้ราวกับอาชญากร ในช่วงนั้นเงือกในสลัมก็เริ่มแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติ ตอนแรกมีแค่คนไม่กี่คน แต่ก็ค่อยๆ เพิ่มจำนวนเกิน 20 คน พวกเขาคลั่งไปกับเสียงเพลง บางคนถึงกับร้องขอความตาย นี่ก็คือพลังต้องคำสาปที่สืบทอดในราชวังเงือกมาตั้งแต่โบราณ ข้ารู้ว่าการที่มีอยู่ขององค์หญิงคือต้นเหตุของปัญหา แต่ข้าไม่อาจฆ่าพระองค์ได้ เพราะข้ารักพระองค์ จึงได้บันทึกเรื่องราวทั้งหมดนี้ไว้ในบันทึก รอคอยวีรบุรุษที่จะค้นพบที่นี่ และเปิดโปงความผิดของข้า ขอให้ท่านปลดปล่อยองค์หญิงของพวกเราจากความทรมานด้วยเถิด จากหัวหน้าของกองกำลังรักษาการ ฟลอป คิดยังไง หาจุน
จะคิดยังไงล่ะ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
ใช่ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เลยได้แต่พูดซ้ำๆว่า ขอให้ฆ่าฉันสินะ เพราะรู้ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ
มอบการพักผ่อนอันสงบแก่องค์หญิงเล็ก แห่งแอตแลนติก เวลาจำกัด 3 นาที ทิปพิเศษ ความเชื่อใจอย่างสมบูรณ์ของหัวหน้ากองกำลังรักษาการฟลอป
หืม
คำเตือน หากปฏิเสธหายนะจะเกิดขึ้นกับแอตแลนติก <laughs> บ้าเอ้ย ตลกสิ้นดี ไปกันเถอะ ลูซิโอ
ฮาจุนจะปล่อยไว้แบบนี้จริงๆหรอ
เรื่องราวมันน่าสงสารก็จริง แต่จะมาหวังให้คนอื่นจบเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอก ฉันจะไปต่อยฟลอปสักหมัด แล้วบอกว่า ถ้ารักใครสักคนจะช่วยหรือจะจบก็ต้องเลือกเอง ฮันเยจี นักอ่านจิต อะไรกัน พลังงานที่นี่ไม่ดีเลย เต็มไปด้วยความคิดที่ไม่อาจที่จะเข้าใจได้ ที่นี่ไม่ใช่ดันเจียนธรรมดาธรรมดา คุณฮันเยจีมาแล้วเหรอครับ คุณปาร์คซองจุนจากกิวฮยองวอนใช่ไหมคะ ครับ ถูกต้อง ขอโทษนะครับ ที่ต้องเรียกมาในวันหยุดแบบนี้ ต้องใช้นักอ่านจิตในการพิชิตเกตนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ได้ยินมาว่าช่วยพลเมืองที่พัวพันในเหตุการณ์ครั้งนี้ออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ ฉันก็ควรช่วยอยู่แล้ว หืม คนที่อยู่ข้างหลังนั่น ใครล่ะคะ อ๋อ คนนี้ก็คือหัวหน้าเผ่าเงือกฟลอป และคนนั้นก็คือผู้ช่วยของคนส่งของนะครับ ฉันเป็นคนเรียกนักอ่านจิตมา แต่ก็ลืมไปว่าตัวตนของตัวเองก็อาจจะถูกร่วงรู้ได้ ยังไงถ้าไม่มีการสัมผัสก็คงไม่เป็นไรหรอก เข้าใจแล้วค่ะชเวซอยุน คุณก็เป็นตัวแทนของเทพเหมือนกันสินะคะ ทั้งที่ไม่ได้สัมผัสร่างกาย ทำไมถึง พรของเทพที่ปกป้องคุณอยู่ มีพลังแรงมาก จนแค่มองก็รู้สึกได้นะคะ คุณกับหนุ่มส่งของเทพเป็นผู้ที่ได้รับเลือกจากกลุ่มดาวสินะครับ พวกคุณมีตัวตนเป็นอะไรกันแน่ เรื่องนั้นก็ค่อยไปถามคนส่งของกันเอาเอง ตอนนี้เราควรมาหาที่มาของหนวดที่แพร่กระจายออกก่อนไม่ใช่หรอ เอาอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ต้องกำจัดเกตให้เร็วที่สุด ครับ ขอความกรุณาด้วยครับ
หนวดพวกนี้ทำลายแท่นหินที่รักษาอาณาจักรของเราเอาไว้
ได้ค่ะ ฉันจะลองดูสักครู่ หนวดนี่เหมือนที่กับปรากฏในดันเจียนฮาฮุนแดเลยนะคะ งั้นถ้าจับหนวดได้ปัญหานี้ก็จบใช่ไหมครับ ไม่ค่ะ ไม่ง่ายขนาดนั้น มันต่างจากหนวดที่เคยเห็นในฮาฮุนแด ต้องดึงความทรงจำออกมาให้ได้มากกว่านี้ ที่นี่คือ มนุษย์ กล้าเข้ามาที่นี่งั้นเหรอ เจ้ามีพลังที่น่าสนใจนะ คงต้องตายซะแล้วล่ะ นี่คือก้อนความคิดที่ฉันรู้สึกได้ในถ้ำนี่ต้องเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่ๆ ต้องรีบ กลับไปบอกทุกคน <laughs> จะหนีไปไหน คิดว่าฉันจะปล่อยไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ แกเป็นใครกันแน่ ตัวตนที่แท้จริงของแกคืออะไร แกกำลังวางแผนอะไรที่นี่ ตัวตน <laughs> ข้าเป็นสิ่งที่พวกเจ้าไม่มีวันเข้าใจ ในไม่ช้าข้าก็จะได้เป็นผู้ปกครองทุกโลก และพวกเราเลือกแอตแลนติกแห่งนี้ เป็นก้าวแรก เลยจะทำลายแท่นหินเพื่อจุดประสงค์นั้นสินะ ทำให้โดมอ่อนแอลง เพื่อกลืนกิน ทำให้โดมอ่อนแอลง เฮ้ย <laughs> พวกเงือกพูดแบบนั้นงั้นเหรอ คนนะ พวกที่ปกปิดอดีตของราชวงศ์ที่ถูกสาปคงไม่บอกความจริงเรื่องแท่นหินให้คนอื่นรู้หรอก หมายความว่ายังไง สิ่งที่แท่นหินปกป้อง ไม่ใช่โดม มันคืออสูรและอาวุธที่พวกมันใช้ต่อสู้กับเทพเจ้าในอดีต เมื่อแท่นหินทั้งหมดถูกทำลาย และโซ่ตรวนนั้นถูกปลด แอตแลนติสจะถูกกลืนหายในห้วงลึกของทะเลโดยมัน นั่นมัน การที่พวกเจ้ามาที่นี่เป็นเรื่องนอกเหนือการคาดการณ์แต่ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว <laughs> เพราะงั้นจงตายอย่างสงบซะ มนุษย์ผู้เป็นอมตะ คุณฮันเยนจีเป็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณฮันเยนจีฟื้นแล้ว ดีที่กลับมาได้ ที่นี่ที่ไหนคะ มิต้องกังวลครับ ที่นี่คือห้องพยาบาลในปราสาทของแอตแลนติก คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ฉันเป็นลมไปเหรอคะ คุณชักแล้วก็ล้มลงระหว่างตรวจสอบหนวดครับ คุณเห็นอะไรมาจากการอ่านจิตเหรอคะ ชายที่มีเขาแพะมีหนวดมากมาย เขาบอกว่าแท่นหินไม่ได้รักษาโดมเอาไว้ แต่มันผนึกอสูรและก็อาวุธเอาไว้ ถ้ามันถูกปลดปล่อยออกมา เมืองทั้งเมืองนี้ พวกเราทุกคนก็จะจบสิ้น อสูรที่ถูกผนึกของแอตแลนติก อาวุธงั้นหรอ นึกออกไหม ไม่แน่ใจแต่มีความคิดที่ไม่ดีอย่างหนึ่ง ในอดีตอันไกลแอตแลนติกเคยบุกโจมตีเอเธนที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของโอลิมปัส พอเรื่องนั้นจึงโดนพระพิโรธของเหล่าเทพ และจมลงใต้ทะเลอย่างทุกวันนี้ ตอนนั้นแอตแลนติกได้ปลดปล่อยอสูรยักษ์ออกมาเพื่อต่อสู้กับเหล่าเทพ ชื่อของอสูรนั้นก็คือ คราเคน คราเคน คราเคนงั้นเหรอ อสูรหมึกในตำนานมันมีตัวตนอยู่จริงงั้นหรือครับ เปล่า ไม่แน่ใจหรอก นี่ก็แค่เรื่องเล่าสืบต่อกันมาน่ะ อย่าได้พูดชื่อนั้นออกมาง่ายๆ พวกเจ้ารู้มากเกินไปแล้ว คุณฟลอป
คุณฟลอป
ถึงกับขุดคุยอดีตของอาณาจักรเราด้วย สมแล้วที่ไม่ควรรับมนุษย์เข้ามา คุณฟลอปแท่นหินเป็นยังไงบ้าง กำลังระดมพลปกป้องอยู่ ไม่ต้องกังวล พวกเจ้ากลับไปที่เดิมเถอะ ปัญหาที่นี่พวกเราจัดการเอง มาถึงขนาดนี้แล้วจะไล่เราออกไปอย่างนั้นหรอ ไม่ได้นะ ถ้าผนึกถูกปลดปล่อย ไม่ใช่แค่เมืองนี้ ทางทะเลก็จะตกอยู่ในอันตรายด้วย นั่นแหละที่ทำให้คนนอกอย่างพวกเจ้ายิ่งไม่ควรมายุ่ง การรักษาระเบียบที่นี่เป็นหน้าที่ของพวกเราชาวเงือก จับพวกนี้ส่งกลับไปที่เก็บทั้งหมด เฮ้ย แต่ นี่มัน พวกน่ารำคาญ ไม่นึกเลยว่าจะต้องลงมือเอง ก็นะ พวกเงือกเนี่ยเหนียวชีวิตจริงๆ <laughs> ได้ เอาล่ะ ถึงเวลาจบสิ้นแอสแลนติกแล้ว อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อะไรกัน รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดมา หืม งานส่งของทำไมดังเยอะจัง ส่งของล้มเหลว ส่งของล้มเหลว ฮะ หายนะจะเกิดขึ้นกับแอตแลนติก ใช่แล้ว ถ้าปฏิเสธหายนะจะมาเยือน แผ่นดินไหว
ฮาจูนดูข้างบนนั่นสิ
เอ๋ คือขอแข็ง เชี่ยหายนะจริงๆด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ